น้องหยดน้ำลูกสาวคนสวยของขวัญขวัญฤดีเกี่ยวก้อยหวานใจร่วมงานครอบครัวช็อต I said yes He said yes ที่ทำเอายิ้มทั้งโซเชียล แฟนข่าวบันเทิงคงไม่มีใครพลาดความน่ารักจากครอบครัวดารารุ่นใหญ่อย่างคุณแม่ขวัญ ขวัญฤดีกล่อมกลม และคุณพ่อปู่ อนุวัฒน์นิวาตวงศ์กับลูกสาวคนเดียวน้องหยดน้ำณดาพรที่ไม่ว่าเธอ จะโตขึ้นกี่ปียังคงเสน่ห์และ family wallpaper คงความเป็นดาวรุ่งในวงการ น้องหยดน้ำไม่ใช่แค่ลูกไม้หอมจากพ่อแม่แต่ยังสวยเก่ง และมีผลงานในวงการไม่น้อยทั้งถ่ายแบบลงอินสตาแกรมบ่อย จนแฟนคลับติดตามเยอะมาก แต่อีกโมเมนต์ที่ทำเอาชาวเน็ตยิ้มแก้มปริก็คือภาพน่ารักในวันงานฉลองครบรอบแต่งงานของแม่ พ่อที่น้องหยดน้ำเกี่ยวก้อยกับหวานใจนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ สร้างบรรยากาศอบอุ่นในครอบครัวอย่างแท้จริง และภาพวันแม่ที่ผ่านสองครอบครัวมาเจอกันอย่างอบอุ่น ยิ่งไปกว่านั้นมีภาพที่ถูกแชร์หนักมากในโซเชียลคือภาพที่เหมือนกำลังจะมีคำขอแต่งงานเกิดขึ้นจริง แต่เธอเฉลยแล้วถึงฮาไปเลยเพราะเป็นแค่ถ่ายเล่นๆเท่านั้น โดยน้องหยดน้ำโพสต์แซวใต้ภาพว่า I said yes he said yes ข้อความชวนหัวนี้ทำเอาแฟนๆลั่นคีย์บอร์ดด้วยความเอ็นดู และเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้ของน้องหยดน้ำกันล้นหลาม